จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะวันนี้น้องถุงทองออกมาเดินออกกำลังกายค่ะมากินยาแล้วลูก นี่มากินยาแล้ว อ่า อ่าเดินออกกำลังกายเนาะออกมากินหญ้า อืม ออกมากินหญ้าออกมาเดินออกกำลังกายหน่อย อืม ว่ามีเครือตำนินให้กินแต่ ฮะ ไม่รู้กินอะไรเลย ใบไม้ก็ไม่รู้จะกินเนาะ
ย่างเลยนอนบ้าน
ไปเดินไปบ้านยายดีกว่ามา มาแล้วมา
มาพี่
มาแล้วมามา ออกกำลังกาย <laughs> มาเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้คุณตาไม่อยู่เฝ้าน้องแล้วไปตัดหญ้าแล้ว เดินมา <laughs> ดูตรวจ ตรวจเกี่ยวหญ้านู่น ทำความสะอาดเนาะ ดูตรวจ ตรวจทำความสะอาดแล้วมา มากินหญ้าบ้านยายเนี่ย
มามาบอกชมพู่มีหรอก
นี่
บอกข่อยพ่อใหญ่แล้วสิไงจ้ะ
นี่ ไหนอ้อย กินใบข่อยเนาะ กินไหม ใบข่อยก็กินไม่เป็น มานี่มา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 กินหญ้าอยู่นี่มา ในบ้านยายเนี่ย
มา มาพี่
นี่มากินหญ้าอยู่ป่าเนี่ย เดินออกกำลังกายเนาะ เด็กน้อยเนี่ย อ่า หญ้าอะไรก็ไม่รู้จะกินเนาะเด็กน้อยเนี่ย โอ้ยไม่หิวอะไรสักอย่างเลย อ่า พอแล้วไปไหน โอ้ หนูเจ้าด่างไปแล้วหนูเจ้าด่าง ไปเร็วๆเลย อ่าก็ไผ่ อ่ากินต้นไผ่เลย กินต้นไผ่คุณยายเลยอ่า เจอแล้วเจออาหารแล้ว เจ้าด่างก็วิ่งเล่นอย่างเดียวเนาะ อืม พามาเดินออกกำลังกายตอนเช้า อยู่บ้านไม่ค่อยได้เดินเนาะ มีแต่ยืนกินอย่างเดียวเลย
ไปได้อีก
<laughs> ห่วงควรวิทย์เนาะ ห่วงควรวิทย์มากเลยเด็กน้อยเนี่ย อืม
ไปเนี่ย
<laughs> ถ้าควรวิทย์มันเดินตามก็ไม่ไปนะน่ะฮะเด็กน้อยเนี่ย อืม
ไปซ้ายนะ ถอยมา
<laughs> ต้นไผ่ก็ไม่กล้ากินเนาะกลัวควรวิทย์หายเนาะเด็กน้อยเนี่ย อืม ดูคุณยายได้ฟืนเยอะเลย ฟืนไว้ก่อไฟเนาะ ถ่านก็เยอะเลยยายนะ อืม ไปดูซิมีหน่อไม้ไหมน่ะ ไปดูซิมีหน่อไม้ไหม อืม ไปรื้อหาหน่อไม้เลย อืม <laughs> อ่า ไม่กล้าไปกินเลยต้องให้ควรวิทย์ไปเป็นเพื่อน เด็กน้อยเนี่ย มามามาไปได้นั่น ไปทั่วทีบเลยไหม
ไปมา
เห็นหมอคนวิทาอันนั้นได้แล้วนะน้องไม่ให้แล้ว เอ้ย ช้างบ้านเนาะไม่รู้จักเลาะหากินเนาะ ต้องให้บริการเลย เด็กน้อยเนี่ย ไม่บริการก็ไม่ได้กินเนาะเด็กน้อยเนี่ย อย่าดุดไปน้ำเขา อย่าดุดไปน้ำเขา ที่หาเองหาบ่เป็นเด้ ที่เขาดุดหาให้ละดุดน้ำก้น อืม ปะจับหยังอัน ฮะ อันพี่วิทย์ได้หยังมาให้นั่นนะ เร็วๆ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองนะคะ แม่ๆท่านไหนได้ชมคลิปน้องถุงทอง ขอให้แม่ๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อ่ะสวัสดีครับแม่ๆก็ลูกสวัสดีครับ
ครับดีๆครับ
ครับอ่าถ้าควรวิทย์บอกแล้วทำนะ ถ้าคุณยายบอกไม่ทำนะเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย ขี้โกงคุณยายเลย อยู่กับคุณยายไม่ทำอะไรเลย ดูตาสิ น้ำแมงยังไม่ได้อาบนะนี่วันนี้เนี่ย อืม ยังไม่ได้อาบน้ำเลย